ติดมือจัง
อุ้ยเราเริ่มตั้งนานแล้ว
สวัสดีค่ะ ก็จะมารีวิวชามสุดเหมือนเดิมนวดเสร็จแล้วนะ เสียงจิ้มก็นุ่มมาก ไม่ติดมือ ให้คุณแอนรีวิวนะ
รีวิวสลามนะ
แล้วก็ค่อยมาเป่าลูกโป่งนะคะ
เราจะรีวิวให้มันยืดนะ อ่าเอาสีดำมาสิคุณปุ๋ย
ไอ้สุดนี้ก็ดีค่ะ ฉันไม่ได้รีวิวของคุณหรอกค่ะ แข็งก็แข็งสุดนี้ค่ะก็ดีเหมือนกันค่ะ นุ่มมีเสียงจิ้มเหมือนกัน
ใช่นะคะ มีเสียงจิ้ม
ต้องกดไว้นานๆ
อืม ดีดี
ค่ะไม่เสียงจิ้ม
มารีวิวกันเลย เริ่มเลย
เอาสีฟ้าก่อนนะคะ นี่ค่ะมันไม่เห็นหรอกค่ะ
หนึ่งสองสามเริ่ม
ฟ้าเราต้องหลีกๆไปบ้างนะคะ เพราะมันว่ามันจะใหญ่เกิน โอ้ยหลีกด้านลงค่ะ
โอ้
มันเยอะเกินนะคะมันใหญ่ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ใหญ่มากค่ะเมื่อกี้รู้จะตื่นเต้นตื่นตาไปหน่อย
ค่ะ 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 อายด้วยค่ะ
ต่อไปเดี๋ยวเล่นบาร์บี้ดีกว่านะปุ๋ยเนาะ
เดี๋ยวปูใส่คลิปดียะเดี๋ยวปูคลิปของหนู
โอ
ปูด้ปูด
โอ้ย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 เกือบโดนเราไปแล้ว
ใหญ่ไหมคะ
ใหญ่มันจะอ้าวเกือบถูกดิฉันเลยโอ้ที่ฉันพูดเล่นบาร์บี้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เล่นจริงหรอกค่ะก็แค่พูดไปเล่นๆ ใช่ไหมคุณปุ๋ย
อืมอาจจะเล่นจริงก็ได้นะคะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะจะเล่นหรือไม่เล่นค่ะ
โอ้มันรู้สึกดีมากเลย
เอามาเอามา ไม่เทียมันก็ฉลามโดนแบมกับโดนแบมอะทั้งตัวแบมอะ
เฮ้ยอัดวิดีโอกันด้วยเหรอ
เออจ้า
ติ๊ด
อืม
เออ
นะคะตอนนี้จะมาเล่นฉลามอีกครั้งหนึ่งอันนี้เราจะไม่ให้โดนใครใช่ไหม
เราก็ต้องอยู่ห่างๆไว้นะ เดี๋ยวมันจะถูกเอา โอ้ย
โอ๊ย